ไม่มีค่ะ
บอกว่าเราเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
อือหือ ตุ๊กตาหน้ารถของตัวเองป่ะ หนูมีคนขับรถนะคะ คนขับรถหนูก็อยู่ข้างล่างค่ะ ส่งหนูที่กอง เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก ละเอียดมากเลยเนี่ย ตอนนี้ขยับไปไหนไม่ได้เลย อย่าจับผิด บอกแล้วว่าอย่าจับผิด อย่าคิดอะไรกันไปเอง ถ้าเจนนี่มีอะไรเจนนี่เป็นคนที่บอกอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งปิดบังหรือว่าอะไร เมื่อไหร่ที่เจนนี่มีเหตุผลหรือว่าอยากจะบอกเจนนี่ว่าออกจากปากเจนนี่เองดีกว่า
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
ณวันนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับในความรักของผมนะครับ
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ
ผมได้จด ทะเบียนสมรส กับคุณเจนนี่นะครับ 9:09 นาทีนะครับเมื่อเช้านี้
ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ
เรียบร้อยนะครับ
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
ก็ คบหาจริงๆเนี่ย5 เดือนนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็
พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย
ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับ มาเป็นระดับ
เธอหายไปก็เหงาจน็แทบตาย
ก อันนี้ต้องขอเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย
จะเป็นเช่นไร
ผมเป็น
ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่
คนขอร้องนะครับ เจนนี่นะครับว่า อย่าพึ่งนะครับ เพราะในเมื่อผมเนี่ยต้องเคลียร์หลายๆหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมต้อง
ลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้
คุยกับคุณตู่น้องเพลงนะครับ แล้วก็คุณแม่
ๆแค่เธอยิ้มมา
นะครับสุดท้ายก็คือ
ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ
คนที่ผม รั กและเข้าเคารพที่สุดก็คือ คุณวัฒนาสวเห นะครับ ก็พาเจนนี่ไปนะครับ กราบท่าน
หากบอกตอนนี้
ผมว่าพี่น้องสื่อมวลชนคงจะมีคำถามอยู่ในใจ ว่า มีน้องหรือเปล่า นะครับ ขอยืนยันนะครับ ว่าไม่ได้มี เพราะว่าใบนี้เป็นใบที่ให้ไปตรวจตอนเช้านะครับ
หากบอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
ว่าไม่ได้มีบุตร
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ
มีค่ะ ไม่มีค่ะ
หน้าด้านชอบแย่งผัวชาวบ้านเดี๋ยวนี้ดาราหน้าด้านเยอะนะคะว่าหากผัวคนนั้นเนี่ยก็จะมีลูกมีเมียแล้วแต่ขอให้รวย
มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
นะเขาบอกว่าให้เงินช้อปปิ้งที่เป็นล้านใช่ไหมปรากฏว่าดาราคนนี้ที่ถูกกล่าวหาก็คือเจนี่เทียนโพสุวรรณชนสวัสดิ์อัศวเหมสามีของตู่นันทิดาแก้วบัวสายและอัศวเหมไปส่งถึงกองถ่ายเป็นตุ๊กตาหน้ารถ
อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ
เรายังไม่ได้เห็นหรือนะคะยังไม่ได้ไม่มีการพูดถึงตรงนี้ค่ะ
หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอม
ตรงนี้คงต้องขออนุญาตนะคะ
ได้พูดคุยกันในครอบครัวบ้างไหมคะ
ทราบ ทราบแล้วเดี๋ยวพี่ส่งข่าวให้ทราบดีกว่านะคะ
หน้าด้านที่ไหนที่จะมา แย่งผัวในที่สุดผู้หญิงหน้าด้านพวกนั้นก็ไปหมดเลย <laughs> คุณชนสวัสดิ์อัศวเหมก็กลับมาตายรัง อยู่ในอ้อมอกของคุณนันทิดาแก้วบัวสายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนว่าเจนี่เทียนโพสุวรรณเนี่ยจะแย่งผัวชาวบ้านหรือเปล่าคราวนี้จะดูอีกทีค่ะว่านันทิดาแก้วบัวสายจะนิ่งเงียบ เหมือนเดิมหรือเปล่าจะออกมาชี้แจงอะไรหรือไม่
ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจึงไม่ยอมพูดไป
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินอะไรใครได้